เอพี่วันนี้แกจะโดนตัดเล็บ
โดนตัดเล็บนะเอพิว
รู้ตัวใช่ไหม
เนี่ย มาตัดเล็บกันดีกว่าเราโอเค เดี๋ยววันนี้จะมาตัดเล็บน้องเอพิวนะคะ ดู
ค่ะ
พร้อมหรือยังเอพิว พร้อมไหม
เหมียวไม่พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ
หนูยังอยากนอนอยู่เลยค่ะ
มาเดี๋ยวตัดเล็บ ปกติ จะอุ้มมันมาตรงเนี้ย
อุ้มเลย
อุ้มเลยนะ มา
ก็ตัดเล็บทั่วๆไปใช่ไหมคะกรรไกร
ใช่
ก็คือ
กรรไกรก็คือเป็นกรรไกรตัดเล็บแมวโดยเฉพาะนะคะ จะมีรูปร่างแบบนี้เนาะ
อืม
เวลาตัดอ่ะ
อืม
เนี่ย พยายามบี้เล็บของนางอ่ะออกมาเห็นไหม มันจะมี ขาวๆอยู่อ่ะ ข้างในอ่ะ ก็คือห้ามตัดโดนสีขาวๆนะคะ ถ้าตัดแล้วน้องจะเจ็บ แต่ว่าตัดที่อื่นได้
อ๋อ ก็เหมือนเล็บคนนี่แหละเนาะ
ใช่ใช่ จะเลียอะไรนักหนาเนี่ยเลยพี่ เฮ้ย ตัดไม่ได้ อ่ะ
กรรไกรนี้ราคากี่บาทอะคะ
ก็ ประมาณไม่เกิน100นะคะ แล้วแต่ที่
อืมกรรไกรน้องแมวโดยเฉพาะ
โอเค เดี๋ยวเรามาตัดกัน
โอเค
ตัดก็คือไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเจ็บนะ ตัดลงไปเลย ปิ้ว
อืม
เงี้ย ตัดยังไงก็ได้ อย่าให้แบบมันไปโดนไอ้ขาวๆข้างใน มันเห็นหรือเปล่าในกล้อง เนี่ย เห็นไหมมันจะมีสีขาวๆอยู่ ขาวๆชมพูชมพูอ่ะ อย่าว่าแต่เล็บ
ห้ามโดนขาวๆเหรอ
ใช่ ห้ามโดน ห้ามตัดโดนขาวๆ ไม่งั้นจะเจ็บ เห็นไหมในข้างในเล็บอ่ะ อุ้ย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าดูแมวจริงๆก็ ตัดได้ ดู เนี่ย มันจะมีขาวๆเห็นปะ เนี่ย ประมาณตรงเนี้ย เราก็ตัด พยายามบี้เล็บออกมาหน่อย เอพิว อย่าแกล้งสิ <laughs> เดี๋ยวให้ความร่วมมือหน่อยลูก ระวังตัดอย่าให้โดนคนนะ เดี๋ยวมีคนร้อง
อืม
แล้วก็อย่าลืมตัดข้างในนี้ด้วย เล็บข้างในเนี่ย เห็นปะ
อืมอันนี้มันก็เป็นขาวหมดเลยนี่ดูยังไงอะ
เนี่ยขาว เนี่ยตรงนี้ไง เนี่ย สีดำๆ เห็นปะ
สีดำดำ
เนี่ย ตรงเนี้ยข้างในอ่ะ เห็นไหม ไม่เห็นนะดิ ในกล้อง มันจะมีขาวๆดำๆออกหน่อย เวลาตัดก็ อย่าให้โดนแค่นั้นแหละ
อืม
เรียบร้อย
หนึ่งข้าง
หนึ่งข้างแล้ว มา อีกข้าง อีกข้าง อ้าว ทำอะไรวะเนี่ย <laughs> นอนนอนเร็ว ตัดด้วยความรวดเร็วเลยไหม
เอารวดเร็วเลยครับ
มองไม่ค่อยเห็น เล็บยาวมาก
อืม
เอพี่ยู
ไม่ได้ตัดแสนปี
เนี่ย อันเนี้ยมันก็สั้นแล้วอะ เห็นปะ เห็นปะ มันจะมีดำๆ ห้ามโดน ห้ามโดน
มันจะมีดำๆสรุปว่าดำๆหรือขาว
ก็บางอันมันดำๆ มันขาวๆอะ มันแล้วแต่แมว เห็นปะ เนี่ย มันจะมีข้างในเนี่ย
ๆอืม
เนี่ย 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 ถ้าใสๆอะคือตัดได้ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่แหละ แต่ว่าถ้าแบบมันไม่ได้สั้นเกินก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะ บางทีอะ อย่างเช่นอันเนี้ย ไม่ต้องตัดก็ได้ ปล่อยๆไปก่อน
อืม
ไหนมาดูเล็บข้างในหน่อยสิ
เร็วๆครับแม่เร็วๆค่ะแม่
อ่ะ
นะ
ดื้อแล้ว ดื้อแล้ว
จะเสร็จหรือยัง
ไม่ได้ตัดแล้วมั้งเนี่ย ขอดูหน่อยแล้ว ดื้อจังวะ นี่มาดูสิ จะได้ตัดไหมเนี่ยคะ แกล้งจัง
อืม
เรียบร้อย
ครบยัง
ก
ครบ็แล้วแต่เมื่อกี้มีอันนึงไม่ได้ตัดเพราะมันสั้นอยู่
ใช่ ตอนนี้คือเราตัด เขาเรียกอะไร ตัดเล็บให้แมวแล้วเนาะ ก็เหตุผลที่ตัดนะคะ มีอยู่ไม่กี่อย่างก็คือการแมวข่วนเนาะ กับ ข่วนคือแบบ เป็นอย่างเงี้ย เห็นปะ เห็นสภาพปะ อันนี้คือรอยแมวนะ ไม่ใช่รอยเล็บ ไม่ใช่รอยกัดนะ
อันนี้คือถ้าไม่ตัดเล็บก็จะโดนข่วนนะครับ
ใช่ ก็จะโดนประมาณนี้ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์อะไรหายหมดแน่นอน ไม่ต้องห่วง โอเคค่ะ วันนี้ก็ตัดเล็บเอพิวเสร็จแล้ว เห็นปะ ทู่หมดเลย ตอนนี้
อืมเล่นกับน้องได้สบายไม่ต้องโดนข่วนแล้วค่ะ
สบาย ใช่ งั้นเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ ใช่ไหมเอพิว
ค่ะ
บาย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย <laughs>